Presented by TrueMove H สี่ จี สาม จี และ Wi-Fi
ทุกครั้งที่ฉันคิดถึงเธอ ใจมันคอยบอกตัวเองอยู่เสมอ ว่าเธอนั้นเป็นสุข ไปแล้ว ยังมีอีกหลายสิ่ง ที่ฉันยังไม่เคยพูดสักที และมีอีกหลายอย่าง ที่ไม่เคยทำจนวันนี้ รักรักเธอทั้งหมดของหัวใจ สิ่งเหล่านั้นเก็บไว้ข้างใน เธอได้ยินไหมคนดี อยากขอ ให้ความรู้สึกที่ฉันมี ส่งไปถึงเธอที่แสนดี ว่าชีวิตนี้ฉันมีเธอ ดังความฝัน จะพบกัน อีกได้ไหม ยังมีอีกหลายสิ่ง ที่ฉันยังไม่เคยพูดสักที และมีอีกหลายอย่าง ที่ไม่เคยทำจนวันนี้ รั รักเธอทั้งหมดของหัวใจ สิ่งเหล่านั้นเก็บไว้ข้างใน เธอได้ยินไหมคนดี โอ้ อยากขอ ให้ความรู้สึกที่ฉันมี ส่งไปถึงเธอที่แสนดี ว่าชีวิตนี้ฉันมีเธอ ดังความฝัน จะพบกัน อีกได้ไหม ฉันมีเธอ ดังความฝัน แล้วสักวัน จะไปหา
คุณบอมจากทีมโค้ชก้องสหรัถค่ะ สุดยอดมาก ๆ เลยนะคะ โค้ชเจนนิเฟอร์คิมดูเราเป็นยังไงบ้างคะ
เล็กพริกขี้หนูจริงๆนะคะลูกชายโค้ชก้องเขาเนี่ย น้องบอม คือคือตอนซ้อมเนี่ยเราก็ยังพอเห็นว่าอะไรมันสูสีกับอะไร หรือว่าใครจะดูด้อยดูดูเด่น แต่พอถึงเวทีจริงเนี่ยทุกคนปล่อยของหมดดิฉันคิดว่า หนึ่งในสี่ใครชนะก็สมศักดิ์ศรีทุกคนค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับ
โค้ชโจอี้บอยล่ะคะ
อายุขนาดนี้แล้วก็ มีน้ำเสียงอย่างนี้ร้องได้ขนาดนี้นี่ คุณมายืนอยู่ตรงนี้ได้อย่างสมศักดิ์ศรีทีมพี่ก้องเลยครับผมยินดีด้วยนะครับผม
ขอบคุณครับโค้ชบอยครับ โค้ชแตมแล้วครับ
ผมว่าเขามีอาวุธลับในตัวเยอะมากนะครับ วันนี้เราไม่เคยเห็นสิ่งที่น้องระเบิดออกมาในท่อนฮุกนั้นมาก่อน ทั้งที่เราอยู่กันมา สี่ เดือนแล้ว และผมเชื่อว่าถ้ารายการนี้ดำเนินต่อไป เขาน่าจะมีอะไรให้เราเซอร์ไพรส์ต่ออีกนะครับ ก็ น่าจะเจอกันในเวทีใหญ่ๆมากกว่านี้ในอนาคตแน่นอนครับ
ขอบคุณครับโค้ชแตมครับ เจ้าของทีมครับโค้ชก้องครับเป็นยังไงครับกับโชว์สุดท้ายของคุณบอมครับ
ดีมากครับ เป็นที่น่าภาคภูมิใจมากครับ ขอบคุณที่บอม ไปฝึกซ้อมมาอย่างดีนะครับ บอมก็พัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆ ร้องดีขึ้นมาเรื่อยๆเลย ตั้งแต่ซ้อมจนมาถึงวันนี้โชว์จริง ๆ แล้วบอมก็ได้พิสูจน์ให้ พี่น้องชาวไทยได้เห็นแล้วว่าบอมก็ร้องได้หลายแบบนะครับ ลูกทุ่งก็ร้องดี วันนี้มาเพลงเป็นเพลงแบบสตริงแบบเพราะๆก็ดี แล้วก็วันนี้ถูกทุกข้อเลยครับบอม dynamic เพราะๆลูกคอ น้ำเสียงการร้อง โชว์ให้ดูครบหมดเลยครับ วันนี้สุดยอดมากครับบอม
ขอบคุณครับโค้ชก้องครับ
และถ้าคุณผู้ชมนะคะ ชอบเสียงร้องของคุณบอมนะคะ อย่าลืมโหวตให้ช่วงท้ายรายการด้วยนะคะ แต่ว่าตอนนี้ขอเสียงปรบมือดัง ๆ ให้กับคุณบอมค่ะ
ค่ะ